Come on, John!
สวัสดีทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่ BeeLamsingTV นะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับ นี่คือผ่ายุทธจักรสอยคิวนะครับแหมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปที่ แมนเชสเตอร์คอนเวนชั่นนะครับ เพื่อชมเกมสนุกเกอร์รอบชิงชนะเลิศนะครับ ในศึกทัวร์แชมเปี้ยนชิพนะครับ ซึ่งก็ โหสุดมันเลยครับ เพราะว่าหลังจากที่ไปที่โอลด์แทฟฟอร์ดมานะครับ ก็มาที่เทลฟอร์ดนะครับ ตรงนั้น มาดูเกมนัดชิง มาร์คเซลบี้นะครับ ซึ่งเป็นฉลามร้ายจากเลสเตอร์เชอร์เจอกับทางด้านของพ่อมดแห่งวิลชอร์นะครับ นั่นก็คือจอห์นฮิกกินนะครับ โอ้โห มันมาก ฮิกกินเนี่ยนำ ห้าหนึ่ง best of สิบเก้า นะฮะ นำ ห้าหนึ่ง แล้วก็โดน มาร์คเซลบี้เนี่ยกด รวดเดียว เจ็ด เฟรมติดนะฮะ ขึ้นนำไปเป็น แปดต่อห้า แล้วหลังจากนั้นเป็นของฮิกกินครับ กดรวดเดียวเหมือนกันก็คือ ห้า เฟรมติดนะครับ มาชนะ สิบต่อ แปด เฟรมนะครับ สิบต่อ แปด เฟรม รับเงินไปถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์นะครับ ส่วนคนแพ้ก็คือเซลบี้เนี่ยก็รับไป หกหมื่น ปอนด์นะครับโอ้หน้าเป็นตูดลิงเลยตอนนั้น <laughs> นะฮะก็ พ่อมดวิสกี้ยังคงแข็งแกร่ง โอ้โห แล้วแกนี่ตอนนี้หน้าแก่กว่าพ่ออีกครับสำหรับจอห์นฮิกกินนะครับ แก่แก่นะฮะแค่แก่กว่าผมปีเดียวนะ จอห์นฮิกกินเนี่ยสี่สิบเก้าครับนะฮะก็ผมเนี่ยยี่สิบแปดนะครับ <laughs> นะฮะก็ไปดูเกมนี้มา ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องครับ เพราะว่า ในเรื่องของการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกนะครับ ก็ปีนี้แน่นอนจะเริ่มต้นในการคัดเลือกก่อนนะครับ คัดเลือกเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ เจ็ดถึงสิบหก เมษายนจะเล่นที่ English Institute of Sport ในเมืองเชฟฟิลด์อังกฤษนะครับสหราชอาณาจักร เพื่อเฟ้นหาสุดยอดฝีมือเข้าไปเล่นที่ Crucible Theatre นะครับในรอบ สิบหก อ่า สามสิบสอง คนไปเจอกับท็อป สิบหก นะปีนี้ เกมที่ Crucible Theatre นั้นจะเล่นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ รอบคัดเลือกมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนเข้าแข่งนะครับ เพื่อชิงถ้วยอันทรงเกียรติทุกรอบ สิบ ใน สิบเก้า เฟรมเป็นเกมยาว นักกีฬาไทยลงแข่งขันทั้งสิ้น หก คนด้วยกันนะครับ หก คนด้วยกัน แล้วก็จะเล่นรอบแรกนั้น สี่ คนนะแล้วก็ยืนรอนั่งรอนอนรอในรอบที่ สาม อีก สอง คนจะเป็นใคร ติดตามครับ BeeLamsingTV นำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี เจ็ด ปี หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษ กล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ครับท่านผู้ชมครับนะฮะ <laughs> เสียงจะคล้าย เอาล่ะวันนี้ผมมีเรื่องของโปรแกรมนักกีฬานะครับ มาให้กับทุกท่านได้เตรียมเชียร์กันนะครับ ก็ยังไม่มีถ่ายทอดสด แต่ True เนี่ยเขาจะถ่ายในรอบสุดท้ายแน่นอนนะครับ โปรแกรมเริ่มเป็นแบบนี้นะครับ รอบแรกจะเริ่มในวันนี้แหละนะครับ วันจันทร์ที่ เจ็ด เมษายน ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคัดเวลาไทยมาให้แล้วนะครับซันนี่สายล่อฟ้านะครับอัคนิส่งเสริมสวัสดิ์ในมือ เก้าสิบห้า ของโลก จะเจอกับคริสกูบาซานี่นะครับ ซึ่งเป็นมือ ยี่สิบสอง ของโลกจากมุมไบประเทศอินตราเดีย แล้วก็เล่นในเวลาเดียวกันเลยนะครับ ก็คือใบพัดศรีราชาสิริภาพรนวลทคำจันทร์นะครับ ก็จะพบกับฟารัตอาจีบจากปากีสถานนะครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในวันนี้ และในวันพรุ่งนี้นะครับ อังคารที่ แปด เมษายน สิบหกนาฬิกาครับ ควิดคิวเฮาส์มนัสวินเพชรมาลัยกุลนะครับ ก็จะพบกับลีออนคอลลี่แชมป์เยาวชนโลกนะฮะคนล่าสุดนะครับ รุ่น ยู สิบเก้า ปีจากสาธารณรัฐไอร์แลนด์นะครับ ก็ได้สิทธิ์ wild card มานะครับ ไอ้คอลลี่นี่ ไอ้หนูนี่เพิ่งอายุ สิบแปด ปีเท่านั้นนะครับ วันอังคารแข่งหนึ่งคนก็คือควิด และคนที่สี่ของเราจะเล่นในวันพุธครับ ในเวลา สิบหกนาฬิกาเช่นเดียวกันครับ ก็คือน้องมิ้งนะครับ มิ้งสระบุรี ณัชชารัตน์วงหฤทัยนะครับ จะลงเล่นเจอกับเอียนเบิร์น มือ แปดสิบสี่ ของโลกวัย สี่สิบ ปี นี่คือ สี่ คนที่จะเล่นในรอบแรกของนักกีฬาไทย หลังจากนั้นนะครับ อีก สอง คนที่ยืนรอในรอบที่สามเนี่ย เมื่อยมันคงนอนแล้วก็นั่งนะครับ เล่นในวันที่ สิบสาม เมษายน สิบหกนาฬิกาอ่ะขออภัยครับอ่ะถูกแล้ว <laughs> สิบสาม เมษายน สิบหกนาฬิกา หมูปากน้ำนพพลแสงคำ และในวันนั้นนะฮะ ก็จะยืนรอก่อนนะ ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือเทพชยาอุ่นหนูนะครับ เอฟ นครนายกจะเล่นในวันที่ สิบสี่ เมษายน สิบหกนาฬิกาเช่นเดียวกัน นี่คือโปรแกรมของนักกีฬาไทย ตามลุ้นตามเชียร์และลุ้นผลการแข่งขันไปด้วยกันที่นี่ครับ BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ ดูอีกนะจ๊ะตัวเอง
For the twenty twenty-five Sportsbet Ohio Tour Championship winner, John Higgins.
Come on, John!
Once again, the